แอร์เคลื่อนที่ไม่เย็นนะครับ วิธีเช็คแล้วก็วิธีแก้ไขมีอะไรบ้างเดี๋ยวคลิปนี้ผมพามาชมนะครับผมแต่ผมจะทำให้ดูนะครับว่าเราต้องเช็คยังไงบ้างนะครับ ก่อนที่จะไปรู้ว่าแอร์เรามันพังหรือไม่พังมันไม่เย็นเป็นเพราะสาเหตุอะไร หรือจะต้องไปหาช่างประมาณนี้นะครับ เช็คก่อนไปหาช่างนะครับ ผมจะได้แบบไม่ต้องเสียตังค์เยอะอะไรประมาณนี้นะครับผมอันดับแรกเลยครับ เราต้องมีเครื่องวัดอันนี้ครับ อันนี้หาในแอปได้เลย ถ้าเกิดใครไม่เจอเดี๋ยวผมแปะตะกร้าไว้ หรือใต้คอมเมนต์อาจจะมีแต่ผมจะหามาให้ละกัน คือเราต้องทำอย่างนี้ครับ ขยับเข้ามาใกล้ๆแอร์ เปิดแอร์ทิ้งไว้ประมาณ สิบหก องศาเลยนะ อันดับแรกก็คือเปิดไป สิบหก องศา ก็ทิ้งไว้ประมาณสัก สิบ นาที อ่า ประมาณนั้นครับ ประมาณ สิบ นาทีได้ เนี่ย เปิดให้ลมแรงที่สุด เปิดองศาประมาณ สิบหก องศาหรือ สิบแปด องศาก็แล้วแต่เราเลย เราจะต้องไม่ให้คอมแอร์ตัดการทำงานตอนที่เราทดสอบนะครับผม เสร็จแล้วเอามายิงอย่างนี้ เห็นไหม อันนี้คือเครื่องปกติดีครับ อุณหภูมิจะต้องอยู่ประมาณนี้ จะต้องต่ำลงมากว่าประมาณสัก สิบสอง องศาลงมาประมาณเนี้ย อ่า ถ้าเกิดเราเอาเข้ามาใกล้ๆห่างประมาณสักหนึ่งไม้บรรทัดนะครับผม เอามาแล้วก็ยิงเข้าไป คืออุณหภูมิจะต้องอยู่ประมาณเนี้ยครับ ถ้าเกิดอุณหภูมิขึ้นไปประมาณ สิบห้า องศาขึ้นประมาณนั้นน่ะ สิบห้า องศาถึง ยี่สิบ องศาประมาณเนี้ย อ่ะ แอร์เราผิดปกติแล้วครับผม ผิดปกติยังไง เราต้องไปเช็คกันอีกรอบนึงครับว่าหนึ่งมันมีฝุ่นหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ วิธีเช็คนะครับ ฝุ่นจะอยู่ตรงนี้ เราอาจจะต้องเอาแอร์ไปล้างก่อนนะ ถ้าเกิดสมมติว่าเรามายิงดูแล้วปุ๊บ อุณหภูมิมันอยู่ประมาณ สิบห้า องศา เอ้ย สิบห้า องศาขึ้นประมาณเนี้ย ให้เราไปเช็คฝุ่นเลยครับ อันดับต่อไป ถ้าเกิดของใครอยู่ประมาณ เก้า องศาก็ไม่ต้องเช็คนะ ก็คือเครื่องปกติดีเครื่องไม่ได้พัง แต่ถ้าเกิดใครขึ้นไปถึง สิบห้า องศานู่นขึ้นไปอ่ะ อ่า อันนี้เครื่องผิดปกติครับ เนี่ย เห็นฝุ่นกันไหม ให้เรามาเช็คฝุ่นจุดนี้ หรือตรงข้างหลัง อาจจะเป็นคอยร้อนคอยเย็นทั้งหมดให้นำแอร์ออกไปล้าง วิธีล้างผมก็ทำคลิปไว้แล้วนะครับผม ของผมฝุ่นยังไม่เยอะเท่าไหร่ ก็ยังพอได้อยู่ครับ อาจจะต้องล้างของถ้าเกิดของใครที่แบบไม่มีตัวกรองตัวนี้แล้วฝุ่นเข้าไปข้างในอ่ะ อ่า อันนี้อาการหนักเลย เดี๋ยวผมจะพาไปดูตรงคอยร้อนด้วยนะ ว่าฝุ่นมันเยอะขนาดไหน คือให้เราทำการถอดแอร์ออกไปล้างนะครับ ถอดปลั๊กไฟ ถอดเครื่อง ถอดเคสนู่นนี่นั่นออกไปล้าง พอเราล้างเสร็จปุ๊บก็ปล่อยให้แอร์มันแห้ง หลังจากแอร์แห้งเสร็จก็ประมาณสัก สี่ห้า ชั่วโมงประมาณนั้นอ่ะ อ่า ค่อยเอามาเสียบปลั๊กแล้วก็ค่อยเอาเครื่องมา test ใหม่อีกรอบนึง เอาเครื่องมายิงใหม่อีกรอบนึง ถ้าเกิดมันยังได้อยู่ประมาณสัก เก้า องศาลงมาหรือ สิบ องศาลงมานิดนึงอ่ะ อ่ะ เครื่องปกติดี แต่ถ้าเกิดของใครยิงไปแล้ว อุณหภูมิไม่ลดเลย อันนี้อาจจะต้องไปหาช่างแล้วนะครับผมอาจจะต้องไปเช็คเรื่องน้ำยาแอร์ว่ามันมีจุดรั่วหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับผม สาเหตุที่แอร์ไม่เย็นครับผมหนึ่งนะครับ ก็คือฝุ่น เราไม่ได้ล้างแอร์เป็นเวลานาน แอร์บ้านก็เหมือนกันนะผมเคยเจออยู่ลมออกเบาแล้วไม่ค่อยเย็น นี่แหละคือแอร์ อ่า มันไม่เย็นสาเหตุที่มันไม่เย็น สอง น้ำยาแอร์ น้ำยาแอร์มันรั่ว ถามว่ามันหมดไหม มันไม่มีวันหมดนะครับ ยกเว้นมันรั่วอะไรประมาณเนี้ย คือมันจะแบบเหมือนเป็นตามดรั่วไปประมาณเนี้ย เราอาจจะต้องไปหาช่าง แต่ตอนที่แบบเรารู้สึกว่าแอร์เราเริ่มไม่เย็นแล้วประมาณเนี้ย มันจะมีน้ำแข็งขึ้นข้างหลังอะถ้าเกิดน้ำยาแอร์รั่วนะ เราลองสังเกตดู ถ้าเกิดแอร์อะไรแบบเริ่มไม่เย็น แต่ห้ามวัดด้วยร่างกายครับ ต้องมีเครื่องวัดเท่านั้น ห้ามเอาร่างกายในการวัด ถ้าเกิดเอาร่างกายในการวัดอะพัดลมในห้างประมาณเนี้ย เปิดยังไงมันก็เย็นอะอ่า พอนึกภาพออกใช่ไหม มันขึ้นอยู่กับอากาศภายนอก ภายในอะไรประมาณนี้ด้วย เหมือนแบบเราไปซื้อพัดลมตามห้าง อุ้ยทำไมมันเย็นจังเลย เคยสงสัยไหมมันเปิดในห้างอ่ะ นั่นแหละอารมณ์มาเหมือนเอออารมณ์คล้ายๆกัน ก็คือมันขึ้นอยู่กับอากาศด้วย แต่คือต้องมีเครื่องวัดครับผม เราถึงจะรู้ อ่า ประมาณนั้น อ่า ก็มีอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้แอร์ไม่เย็นด้วยนะครับ น้ำยาแอร์ตัน ก็คือน้ำยาแอร์ตันยังไงอ่ะ ก็คือ อารมณ์คล้ายๆเราไม่ได้เปิดแอร์เป็นเวลานานอ่ะ เราแบบ อ่า ช่วงหน้าหนาวไม่ได้เปิดมาสามสี่ห้าเดือนแล้วมาเปิดหนึ่งครั้งแล้วรู้สึกมันไม่เย็น อ่ะ อันเนี้ยน้ำยาแอร์อาจจะตันได้นะครับผม ก็คือมันเหมือนกับแก๊สอ่ะ มันจะเป็นแก๊สข้างในอ่ะ พวกน้ำยาแอร์มันเป็นแก๊สครับผม อ่า มันก็อาจจะจะมีสายทองแดงแบบเล็กมากอะประมาณนั้นนะอาจจะคือแบบเป็นขึ้นตะไคร่อาจจะเป็นขึ้นตะกอนประมาณนี้มันก็ดำเอ้ยไม่ใช่มันก็ตัน เคยใครเคยแกะแอร์ออกมาจะรู้ว่าจะมีแบบทองแดงแบบ เล็กๆเส้นเท่าสายไฟประมาณนี้เล็กมาก อ่า มันก็จะวนวนวนไป จุดนั้นมันอาจจะตันได้นะครับ อืม ประมาณนั้นก็ต้องหาช่างอย่างเดียว ถ้าเกิดไปหาช่างไปหาช่างที่ไหนล่ะ หนึ่งนะครับผม เป็นช่างแอร์บ้านทั่วไปก็ต้องไปถามไปถามเขาก่อนว่าเขารับทำหรือเปล่า แบบเนี้ย แบบเนี้ยรับทำไหม ยกแอร์ไปให้เขาดูหรือถ่ายรูปแอร์ไปให้เขาดูว่าเนี่ยแอร์มันมีอาการแบบนี้รับทำหรือเปล่าประมาณนี้นะครับ เราไม่ต้องไปบอกเขาก็ได้ว่า อ่า น้ำยาแอร์ตันนะ แอร์มันรั่วนะอะไรประมาณนี้ เราไม่ต้องบอกเขาก็ได้ แค่บอกว่าอาการมันเป็นยังไงบอกเขาไปแค่นั้น ไปถามเขาก่อนว่ารับทำหรือเปล่า ผมเคยไปทำน้ำยาแอร์รั่วมาเหมือนกันนะครับผม ซ่อมมาหนึ่งพันนะครับ หรือสองเราอาจจะโทรไปหาศูนย์ก่อนก็ได้ เผื่อเขามีช่างที่แบบอยู่ใกล้ๆบ้านเราอย่างเงี้ย จะได้ยกไปให้เขาทำให้ ถ้าเกิดเป็นศูนย์ของยี่ห้อเขาเลยมันก็จะดีกว่า เพราะว่าเขารับทำแบบนี้อยู่แล้วไง อ่า ยี่ห้อเขาก็จะ ตามยี่ห้อ TCL ไฮเซน ประมาณเนี้ย แล้วแต่ยี่ห้อลองโทรหาเขาก่อนเลยอันดับแรกนะครับผม ถ้าเกิดรู้สึกว่าแอร์เรามีปัญหา อ่า ประมาณนั้นนะครับผม แล้วก็ผมจะพาไปดูข้างหลังนะ นิดนึง แต่ผมจะมาถ่ายข้างหน้าให้ดูเครื่องนี้ผมยังไม่เปิดนะครับ ก็คือจะ สาธิตให้ดูว่าถ้าเกิดแบบเราเปิดแอร์ขึ้นมาปุ๊บแล้วเรายิงเข้าไปเลยอุณหภูมิมันเท่าไหร่ประมาณนี้ ซึ่งแบบนี้มันจะไม่ได้มันต้องปล่อยทิ้งไว้ประมาณสิบนาทีกว่าๆเราค่อยมาเช็คได้นะครับ โอเคเดี๋ยวพาไปชมฝุ่นข้างหลัง ข้างหลังแอร์ผมก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะ อ่ะก็ต้องติดตั้งให้ถูกวิธีด้วยนะ ติดตั้งไม่ถูกวิธีแอร์ก็ไม่เย็นด้วยนะครับผม เนี่ยฝุ่นเห็นไหม แบบนี้มันก็จะทำให้แอร์ไม่ค่อยเย็นด้วยนะ ดูดิ แต่มันก็ยังแบบมีช่องเพื่อให้ลมมันระบายได้อยู่ครับ แต่แบบนี้ก็ควรที่จะล้างได้แล้วนะครับผม แต่ผมยังไม่มีเวลาล้าง มาดูเครื่องนี้ ก็เยอะอยู่นิดนึง แต่ก็ยังใช้งานได้ แต่ก็ควรที่จะล้างได้แล้ว เนี่ย คือฝุ่นพวกนี้ทำให้แอร์เราไม่เย็นด้วยครับผม อืม แล้วก็อีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้แอร์เราไม่เย็นนะครับผมคือติดตั้งแอร์ไม่ถูกวิธีนะครับผม <laughs> วิธีติดตั้งแอร์ผมก็ทำคลิปไว้ให้แล้วพากันไปดูได้นะครับ ใครที่แบบรู้สึกว่าแอร์เราเอ้ยมันไม่ค่อยเย็นจังเลยเอามาเปิดแล้วไม่เย็นอ่ะ คือให้ลองวิธีติดตั้งก่อนว่าติดตั้งถูกวิธีหรือเปล่านะครับ เออ มันต้องติดตั้งให้ถูกวิธีนะ ก็คือเอาคอยล์ร้อนไว้นอกมุ้ง เอาคอยล์เย็นไว้ในมุ้งประมาณนี้ครับ ลองไปทำดูแล้วกันผมทำคลิปไว้แล้วแหละวิธีติดตั้งแอร์ ผมทำคลิปไปเยอะมากเลย ห้าร้อยกว่าคลิปแล้วมั้งที่ผมทำไป <laughs> สำหรับแอร์เคลื่อนที่นะครับ แล้วก็คลิปรวมๆ อ่ะ ก็อันดับแรกก็ใครที่จะเอาเครื่องวัดแบบนี้ไปวัดก็แนะนำว่า หนึ่งเลยครับผม ลองไปดูการติดตั้งแอร์เราก่อนว่ามันถูกวิธีหรือเปล่า ก็ค่อยไปวัด เปิดแล้วก็ไปวัด หรือสอง ถ้าเกิดติดตั้งแอร์ไม่ถูกวิธี ให้ยกแอร์ออกไปไว้ข้างนอก แล้วก็ค่อยไปเปิดทิ้งไว้ แล้วก็ค่อยเอาเครื่องมาวัด แบบนี้พอเราเอาเครื่องมายิงแบบนี้ อุณหภูมิมันก็จะขึ้นไปอีกนะครับผม อ่ะ สิบสี่องศา นะ อยู่ในช่อง เราต้องเอาเข้ามาใกล้นิดนึงอ่ะ ประมาณนี้คือปกติครับผม เนี่ยโดนช่องลมละ แบบนี้คือปกติแต่ถ้าเกิด สิบห้า องศาขึ้นไป สิบห้า องศาก็คืออยู่ สิบห้า ก็ยังก้ำกึ่งนะ ระหว่างปกติแต่ถ้าเกิดแบบมันขึ้นไปอีกประมาณนั้น มันก็จะไม่ปกติแล้วเครื่องเรา อ่ะ ลองไปเช็คตามนี้ดู พอเราเช็คเบื้องต้นแล้ว เราทำตามที่ผมแนะนำแล้ว มันไม่หาย ค่อยหาช่างนะครับผม อ่า ค่อยไปเสียตังค์หาช่างแล้วกัน <laughs> ประมาณนั้นครับผม ถ้าเกิดไปหาช่างอะแบบบางครั้งอะแอร์มันไม่เย็นคอมเพรสเซอร์แอร์มันอาจจะพังหรือมันอาจจะเสียหรือนู่นนี่นั่นอะคือมันยังมีประกันนะครับ ส่วนตัวนี้ประกันนานคอมเพรสเซอร์แอร์ต้องสิบสองปี ตัวนี้ปีเดียวประกันน่าจะหมดละ ที่เหลือก็ต้องถ้าเกิดมันพังก็ต้องจ่ายตังค์เองอะไอ้เครื่องเนี้ย แต่เครื่องเนี้ยถ้าเกิดคอมแอร์มันพังก็ยังใช้งานได้ ใช้กันไปยาวๆ ยาวมากๆ คือผมรู้สึกว่าเครื่องนี้มันไม่ค่อยจะเย็นแล้วนะ แต่ผมต้องไปเช็คเรื่องฝุ่นเรื่องอะไรก่อนละ อ๋อผมยังไม่ได้ทำอะไรให้ดูใช่ไหม ที่บอกว่าจะทำให้ดูเปิดแอร์แล้วมันติดเลย เดี๋ยวขอปิดเครื่องนี้ก่อน เดี๋ยวไฟมันไม่พอ พอไฟไม่พอแอร์มันไม่ทำงาน อันนี้เป็นโหมดพัดลม อันนี้เป็นโหมดแอร์ วิธีทดสอบ เนี่ยสิบแปดองศาเปิดได้แค่สิบแปดองศาอ่ะถ้าเกิดเราเปิดแอร์ปุ๊บแล้วเราเอามายิงเลยอ่ะดูนะ นะเห็นปะ คือมันไม่ได้ครับผม มันจะต้องปล่อยไปประมาณสักสิบกว่านาทีก่อน เพื่อให้น้ำยาแอร์มันวิ่งมาข้างบนให้มันเครื่องมันแบบ run ไปก่อนให้มันทำงานไปก่อนให้มันปล่อยความเย็นออกมาก่อนอ่ะ ถ้าเกิดแบบเอามายิงปุ๊บอย่างเงี้ยก็จะคิดว่าแอร์มันไม่เย็นแอร์มันพัง <laughs> ไม่ใช่นะ เราต้องรอมันก่อนครับผมค่อยมาทดสอบ โอเค ผมก็ประมาณนี้นะครับผม เครื่องนี้ก็ทดสอบไปให้ดูเราเห็นปะมันเหลือประมาณ กี่องศา เก้าองศาสิบกว่าองศาประมาณนี้ อ่ะก็ปล่อยให้มันเย็นไปค่อยมาทดสอบ ประมาณนี้นะครับผม ติดตั้งให้ถูกวิธีด้วย สองอันนี้ก็ติดตั้งถูกวิธีทั้งสองอันเลย เห็นปะ มันก็จะเอาลมเย็นมา return ให้เราเย็นขึ้นกว่าเดิม ประหยัดไฟขึ้นกว่าเดิมประมาณนั้นนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะ ถ้าเกิดผมพูดผิดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม ฝากกดติดตามกดไลค์ผมด้วยนะครับผม ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าบ๊ายบาย สวัสดีครับ